สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์หนึ่งทุกคนครับมาดูตัวอย่างที่ ห้าจุดสอง นะครับเขาบอกว่าแท่งไม้มวล สอง กิโลกรัมติดกับสปริง เบาด้วยนะครับที่มีค่านิตของสปริงเท่ากับ ห้าสิบ นิวตันต่อเมตรวางอยู่บนพื้นไม่มีความฝืดนะ ถ้าแท่งไม้ถูกดึงให้ห่างจากตำแหน่งสมดุลเท่ากับสามเซนติเมตรดังภาพโอ้จะไม่ได้วาดภาพไปไม่เป็นไรเนาะแล้วปล่อยให้เริ่มเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งจงคำนวณหากอไก่คาบของการสั่นขอไข่ความเร็วสูงสุดของแท่งไม้ คอควายพลังงานรวมของระบบ โอเคมานิสิตครับ ทำไปทีละข้อนะครับตอนแรกก็ step แรกก็ดูก่อนว่าโจทย์เขาถามหาอะไรคาบเขาถามหา t ใช่ไหมครับ ความเร็วสูงสุดอันนี้ก็ถามหา v max นั่นเองนะครับแล้วก็พลังงานรวมของระบบ ก็ถามหา E total รู้แล้วว่าเขาถามหาอะไรเขาให้อะไรมาบ้างมวลก็คือ M ให้มวล M มา ค่านิตสปริงก็ให้ค่า K มาถูกไหมครับ แล้วก็ถ้าแท่งไม้ถูกดึงให้ห่างจากตำแหน่งสมดุลอ่ะนี่เขาบอก amplitude มาประสบการณ์จะบอกให้รู้ว่า amplitude เนี่ยบอก A มา เพราะฉะนั้น จากสมการ การแกว่งนะครับแกว่งแกว่งกวัดของสปริงนะครับ x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวก phi ใช่ไหมครับเหตุการณ์คืออย่างนี้ สปริงอันนี้ใช่ไหม เขาดึงมันออกมา อันนี้คือเวลาเริ่มต้นเนี่ยมวล m เนี่ยใช่ไหม เวลาเริ่มต้นอันนี้ห่าง ห่างดึงออกมาสามเซนก็แสดงว่า ศูนย์จุดศูนย์สาม เมตรใช่ไหม เนี่ย A คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม เมตรนั่นเอง แต่ว่ากราฟอย่างเงี้ยณเวลา t เท่ากับศูนย์มันมีค่าก็แสดงว่าไม่ใช่ไซน์เพราะแสดงว่าฟรีมันจะต้องเป็นพายส่วนสองอาจารย์เขียนเลยนะ ศูนย์จุดศูนย์สาม ไซน์ โอเมก้าคืออะไรล่ะคราวนี้โอเมก้าของสปริงคืออะไร square root k ส่วน m เวลาเคลื่อนที่ตามสมการนี้ใช่ไหมครับ แทนค่าสิ square root k k คือห้าสิบโจทย์ให้มา m คือสองกิโลกรัมอันนี้ก็เป็น square root ยี่สิบห้าก็คือห้าถูกไหมเพราะอาจารย์เขียนเลยนะ ห้า t บวกเฟสเริ่มต้นคือพายส่วนสองทำไมอาจารย์รู้อ้าวถ้าฟรีเป็นศูนย์ x ก็เป็นศูนย์สิที่เวลาเริ่มต้นแต่เนี่ยที่เวลา t เท่ากับศูนย์เนี่ยเขาดึงออกมาใช่ไหม ก็ที่เวลา t เท่ากับศูนย์เนี่ยก็เป็น sin ไอ้ตัวนี้เป็นศูนย์ก็เป็น sin พายส่วนสองก็เป็นหนึ่งก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์สาม อันนี้โอเคถูกไหมครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นข้อกอไก่จงหาคาบการสั่นก็จาก t เท่ากับอะไรครับ t เท่ากับเท่าไหร่สองพายส่วนโอเมก้าใครจำได้ไหมอ่า อันนี้ก็แทนค่าออกมาก็เป็นสองพายโอเมก้าคืออะไรนะห้า เห็นไหมก็หารออกมาเป็น ศูนย์จุดสี่ พายนะครับอันนี้ก็ตอบ อันเนี้ยวินาทีต่อรอบก็ตอบไป ข้อขอไข่ ความเร็วสูงสุด อ่า อันนี้รู้เลย โจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้การกระจัดมา อ่า จาก v เท่ากับ dx by dt ก็ diff เลยครับ นี่ dx by dt ก็ diff เลย diff ก็เป็น d by d u ให้อะไรเป็น u อันนี้ ศูนย์จุดศูนย์สาม u ก็คือ sin นี่แหละ ให้ก้อนเนี้ย sin u ก้อนนี้คือ u ทั้งหมด มันก็ du ก็คือ d อันนี้แหละ ห้า t บวก pi ส่วนสอง by dt อาจารย์พูดเร็วหน่อยนะครับ หยุดคลิปไว้ ทำเองไปทีละ step step นะครับ ได้เท่าไหร่เนี่ย ก็ ศูนย์จุดศูนย์สาม ไม่เกี่ยวดึงมาข้างนอก diff sin u ได้ cos นะ cos u u ก็เป็น ห้า t บวก pi ส่วนสอง นั่นเอง ส่วนตัวนี้ diff ออกมาได้ ห้า ใช่ไหม ก็ ห้า สามสิบห้า ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า โอเคไหมครับ cos ห้า t บวก pi ส่วนสอง เนี่ย อาจารย์ได้สมการ v ออกมาแล้ว แต่เขาไม่ได้ถามหา v เขาถามหา v max ดังนั้น v max เป็นยังไงครับ v max จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเทอมนี้เป็นหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้น d max ก็คือตัว a amplitude ตัวนี้เลยถูกไหมครับ อ่า โอเคนะ ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า นั่นเอง หน่วยเป็นเมตรนะ ต่อวินาทีด้วยนะ เมตรอะความเร็ว ต่อไปคอควาย ดูดิเขาถามหาอะไร พลังงานรวมของระบบ พลังงานรวมของระบบคอควาย เราก็ต้องมีความรู้แหละว่าพลังงานรวม E total เนี่ยคืออะไร E total ก็คือพลังงานศักย์บวกพลังงานจลน์ พลังงานศักย์คือพลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริงก็คือหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสองไม่รู้ก็จอดถูกไหมครับจำให้ได้นะครับตัวนี้ บวกกับ อี เค อี เค คืออะไรหนึ่งส่วนสอง M ก็คือมวลที่ผูกติดปลายสปริงนั่นแหละ V กำลังสองนั่นเองนะครับ คราวนี้ A มันจะซับซ้อนหน่อยหนึ่ง เรารู้ว่า E total เนี่ยคงที่เพราะว่ากฎการรักพลังงานใช่ไหมคงที่เราก็ต้องเลือกจุดที่เอ๊ะให้ x เป็นศูนย์แล้วกัน จุดที่ x เป็นศูนย์ v ก็เป็น v max ใช่ไหมจุดที่ x เท่ากับศูนย์ v เท่ากับ v max v max ก็คืออะไรเมื่อกี้ที่เขียนไปเมื่อกี้เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งห้า เห็นไหม ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตรต่อวินาทีอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ได้เลย ดังนั้นนะครับ e total ของอาจารย์ก็ได้เป็นศูนย์บวกกับหนึ่งส่วนสอง m ก็คือสองกิโลกรัม max ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เห็นไหม ศูนย์จุดหนึ่งห้า ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ สองตัดสองไปก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ยกกำลังสอง เดี๋ยวขอใช้เครื่องคิดเลขหน่อยนะ เครื่องคิดเลขอ้ายไปกระทบปลั๊กหน้าหน้าไม่ใสเหมือนเดิมแล้วคราวนี้ ไม่เป็นไร เอาเครื่องคิดเลขนี้ก่อน จุดหนึ่งห้ายกกำลังสองปึ้ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดศูนย์สองสองห้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองสองห้า นั่นก็คืออะไร สองจุดสองห้า คูณสิบกำลังลบสองนั่นเองนะ E total ก็คือจูลนั่นเอง พอได้ไหมครับ จำสูตรได้ใช้สูตรเป็นเน้นวิธีมีคำตอบชอบไปเรียน โอเคนะ สวัสดีครับ